สวัสดีครับผมสสมาย
วันนี้เจอใคร
ธนชาติ
เมื่อก่อนเราใช้สีเสื้ออะไร
ทีบีเอ็มยิมครับ
ทีเบมยิมนะซ้อมสอสมัยไหมรอบนี้
ซ้อมอยู่ใต้ครับค่าย
อยู่ใต้อยู่ที่ค่ายไหน
นายกเอตาสา
อ๋อก็ครูปังครูซ้อมเพียบเลย
เมีย
หลักมีใครเหลือบ้างนายกเอตอนนี้
มีลุงราวีมีเกาะสมุย
หลายคนนะนะเราเป็นมวยประเภทยังไง
มวยต่อยหมัดเตะขามวยเขา
มวยเข่านะคู่ต่อสู้นี่เห็นอะไรเขาบ้าง
ต่อยหมัดเตะขา
เหมือนกันอ่ะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
ปล่อยๆเท่านั้นนะ
หกสิบสี่ครึ่ง
ปีนี้อายุ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ชกมารวมๆแปดสิบเก้าสิบน่าจะมีนะสามไฟล่าสุดเราชนะกี่ไฟ
แปดสิบครั้งครับ ชนะ ชนะสามไฟต์รวด
ชนะสามไฟร้อยเท่าไหร่อะ
ร้อยสามสี่ร้อยสามห้า
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
วันนี้ร้อยสามสิบครับ
มาเกินอะไรว่าเช้า
จุดเจ็ดครับ
จุดเจ็ดนะเวทนี้เคยชกมาแล้วเนี่ย
นานแล้ว
นานแล้วคุมกี่โลเวทนี้
สี่โล
ก็ประมาณของนักมวยนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
นครศรีเอาบอกแฟนคลับเชียร์หน่อยเด็กนครศรีเอา
ฝากติดตามแบบไปนี้เต็มที่นะครับ
โอเคขอโชคดีนะบ่าวโอเคมาไหนครับ
สวัสดีครับผมธนชาติ ปพัชรวาทหรือธนชาเอเอกกรุ๊ปครับ
อ่ะวันนี้เจอใคร
เจอกับศิริโชค
ไม่เคยชกกันนะเขามายังเมื่อเช้า
ไม่เคยครับ ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่เห็นตัวนะ
ครับผม
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามห้า
โหลดลงมาหน่อยคุมกี่โลเราทำทีมเนี่ย
ครับ ร้อยคูณสามโล
สามโลนะเวทนี้ไม่มีปัญหาเคยชกไหม
ครับ ไม่มีปัญหา ไม่เคยครับ
แต่ว่าช่วงหลังเราเราเราสูงขึ้นไป
ใช่
เราก็ต้องโหลดน้ำหนักลงมาเราไปซ้อมอยู่เอฟเอกรุ๊ปนะ
ครับผม
กี่วันรอบนี้
เดือนกว่าครับ
เราประเภท
มวยฝีมือครบเครื่อง
คู่ต่อสู้อ่ะ
เออสู้มวยเต็มหมัดต่อยต่อย
ใครยาวเขายาวกว่าไม่คิดว่า
ต่อยหมัดเตะขา ไม่รู้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวลองรอดูนะเอาเราชกมวยมารวมๆตรงนี้ประมาณ
ครับผม หกสิบเจ็ดสิบหน่อย
เจ็ดสิบแปดสิบพี่ว่าน่าจะเกินนะ
ไม่เกิน
อ่าอ่าเราสูงเท่าไหร่
ถึงร้อยหกสิบสอง
รอบนี้คุมกี่โล
สามโลครึ่ง
เมื่อเช้ามาเกินนะ
มาเกินจุดสองครับ
จุดสองนะเอาละเราเป็นคนจากจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ครับสวัสดีครับผม ขอฝากพี่น้องชาวเชียงใหม่และ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำเต็มที่ครับผม
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ